โอ้โห มันสดชื่นเนอะนาด
สดชื่น
ใช่
อยากจะบอกเลยนะพี่ถ้าผมไม่รู้จักพี่เจ้าของคนนี้นะ
ค่ะ
ผมจะนึกว่าพี่เขาเนี่ยเป็นแบบเจ้าของสวนออกแบบสวนรักสวนรักต้นไม้อะไรเงี้ยนะ
อ๋อแต่พี่เนี่ยก็คิดว่าเขาเนี่ยนะก็จะต้องเป็นคนที่แบบว่าใจเย็นอารมณ์ศิลปิน เป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนที่แบบว่า เออมีนะ
บอกเลยพี่จะต้องคิดว่าเขาเป็นคนใจกว้าง
ค่ะ เออ ฮะ
พร้อมที่จะเอาของเนี่ยไปฝากพี่เสมอ
ไม่จริง โจทำไมพูดงี้ไม่จริงไปนไปไม่ได้
คือรู้ทันว่างั้น
จะ
รู้ทัน ใช่ป่ะคือไม่ใช่แค่ผมรู้ทันพี่เพชรผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการ
ค่ะ
WheelShare อยู่เนี่ยที่เป็นแฟนคลับพี่เนี่ยเขารู้เลยว่าพี่เป็นคนยังไง
พี่จะบอกว่ามันเป็นการแสดงจริงโจ จริงๆโจ จริงๆโจ พี่เบื่อโจมากเลยไปดีกว่า
เป็นเฮ้ยโอ้รู้ทันเขินหนีเลยเนี่ยแสดงเนียนมากเลยแสดงเป็นแบบตัวตนที่แท้จริงจริงๆอ่ะเดี๋ยวรอก่อน
ไปละ เกรง อะไรเนี่ย
อย่าไปเอาของอะไรเขานะพี่นะ
ไม่
อายเขา
ว้าว
อืม น่าสนใจนะ
นี่ โอ้ย น่า
พี่ น่าสนใจก็เรื่องหนึ่งนะ
นี่นี่
ผมว่า เอางี้พี่
ฮะ
พี่อยู่ในโลกของพี่ไปก่อนเดี๋ยวผมไปอยู่ในโลกของผมผมจะไปคุยแขกรับเชิญก่อน
นี่นา เออ เอ้า
อ้าวสวัสดีครับ
เอ้า
ครับ
พี่สวัสดี
เอาอยู่นี่
ผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
โอ้ยตายอาย
สวัสดีครับ
รีบ
แอบมองอยู่ตั้งนานครับ
โอ้โห
รีบเลยอ้าวเชิญครับพี่พี่
เขิน
ครับ
นิมิตเชิญครับ
เลย
ครับครับครับ
เขินเลย
ผม
สวัสดีครับ
เขารู้เลยเห็นเลยว่าพี่เป็นคนยังไง
ฮะ พี่เป็นคนหน้าตาดีไง
เอางี้แขกรับเชิญอยู่ตรงนี้แล้วเรามาเปิดรายการอย่างเป็นทางการก่อนดีไหมครับ
ใช่ใช่อันนี้ใช่
ค่ะ
อ่าสวัสดีคร
สวัสดีครั
บคุณผู้ชมคัรับ
บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Wheel Share Work at Home นะคะ
Wheelchair Work at Home ครับผม
และทุกครั้งนะคะรายการ Wheel Share Work at Home ของเรานะคะก็จะนำเสนอเรื่องราวดีๆแขกรับเชิญน่ารักน่ารักนะคะที่เป็นคนพิการมาให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันค่ะ
อ้าวตอนนี้เราอยู่กับพี่นิมิตแล้วซึ่ง
ค่ะ
ครับผม
จริงๆชื่อสุภานิมิต
ครับ ครับ
นะครับแนะนำตัวเองเลยดีกว่าครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสุภัสนิมิตเลิศพัฒนานันท์นะครับหรือชื่อเล่นว่านิมิตครับเรียกง่ายดีครับ
เอ
นิมิตก็ไม่ได้ง่ายพี่
ครับผม
นิมิตก็ง่ายอยู
สุ
่
ครับ
ภานิมิตก็ก็โอเค
นะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อพี่นิมิต
นิมิตครับนิมิต
พี่นิมิต
นะครับ
ครับ
พี่นิมิต
พี่นิมิตถามหน่อยครับว่าก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุก่อนที่จะอ่านั่ง Wheelshare เนี่ยครับ
ครับ
พี่ทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
ก่อนนั้นเนี่ยครับเมื่อตอนอายุยี่สิบหกเนาะผมก็ทำรับเหมาก่อสร้างเป็นนายช่างควบคุมงานสนามเนาะพวกสร้างเขื่อนสร้างฝายอะไรพวกนี้แหละครับแล้วก็เขียนแบบก่อสร้างด้วยครับเขียนแบบบ้าน
อืม หลายจ็อบ
อาคารพาณิชย์เนี่ยสามจ็อบครับสาม
โอ้โ
ตอนนั้นอายุ
จ็อบวันหนึ่ง
ห
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นอายุยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหก พี่นิมิตแล้วพี่นิมิตเป็นอะไรถึงได้นั่ง Wheelshare คะพี่
เมื่อเมื่อตอนนั้นนะครับตอนนั้นผมคิดว่าตัวเองยังยังหนุ่มยังแน่นเนาะอย่างที่บอกครับทำงานสามอย่างในในวันเดียวเลย
อืม
แล้ววันที่เกิดอุบัติเหตุนะครับผมเมา ดื่มเหล้าหนัก
ค่ะ
หนักหนักเลยครับเมาแบบแทบไม่รู้เรื่องเลยกลับ
อืม
อืม
บ้านพอถึงกลางทางเนี่ยก็เหมือนฟิวขาดครับไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลยรถลงข้างทางทำให้กระดูกต้นคอหักไปสองท่อนเนาะกระดูกคอหักเนี่ยทำให้เป็นอัมพาตทั้งตัว
อืม
ใช่ค่ะ
พอเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราไม่ใช่เหลือศูนย์นะคนพิการอ่ะเราติดลบอีกนะคือร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เราต้องมีผู้ช่วยอยู่ตลอด
แต่ตอนนี้
เปลี่ยนละ
ก็เปลี่ยนละ
ครับเปลี่ยนครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยนะคะทุกๆคนเนี่ย ชีวิตเปลี่ยนทุกคนเพชรคิดว่านะจริงๆแล้วเนี่ยเอาเวลาทั้งหลายเนี่ยมาคิดตรงเนี้ยมาทุ่มเทคิดตรงเนี้ยว่าอนาคตต่อไปเราจะทำยังไงโดยที่ชีวิตเราเปลี่ยนไปละ อย่าไปคิดเสียอกเสียใจกับเหตุการณ์ผ่านมานะพี่เนาะเพราะว่ามันเอากลับมาไม่ได้สูญเสียไปแล้วคือสูญเสียไปส่วนที่เหลืออยู่เอามาทำอะไรได้อันนั้นแหละคือสิ่งที่คุณจะต้องมาคิด
ครับใช่ ใช่ครับ
แล้วปัจจุบันล่ะครับทำอาชีพอะไร
หลักๆเลยก็คือทำงานที่องค์กรคนพิการผมเป็นประธานศูนย์
ครับผม
ไอ แอล นะครับทำงานเพื่อสังคม
นี
คือโดย่ทำเรื่องของพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
ถามไหม
โดยเน้นคนพิการรุนแรง
เพชรทำอะไรไม่ได้ทำเลยทำแต่รายการทีวี
ครับ ครับ แล้วก็ งานพวกนี้งานขององค์กรคนพิการเนี่ยมันไม่ไม่ไม่มีรายได้รายได้ไม่เพียงพอหรอก
ค่ะ
ใช้จิตอาสาเอา
ก็คือ ใช่เป็นจิตอาสาจริงครับไปออกไปข้างนอกก็ต้องควักเงินตัวเองทีนี้เอาไปมาเนี่ยเราเราจะพึ่งพาคนอื่นไม่ได้เราต้องหาอาชีพของตัวเองทำ
ค่ะ ใช่
ก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดีดีเนาะก็มานั่งคิดอย่างแรกที่ผมทำก็คือขายลอตเตอรี่ครับปัจจุบัน
อ๋อ
อืม
นี้ก็ยังทำอยู่ครับ
อ๋อ
เป็นเป็นรายได้หลักครับ
ค่ะคนพิการที่ขายลอตเตอรี่เนี่ยคุณผู้ชมมีรายได้ทั้งนั้นเลย
ครับ
เขามีเงินเก็บเดือนละเป็นหมื่นนะ
อืม
เออบางคนนะแต่พี่นิมิตไม่รู้เท่าไหร่อาจจะแสนว้าว
อย่างอย่างเพื่อนผมที่รับจ้างผมขายลอตเตอรี่ผมก็จ้างเพื่อนคนพิการที่
ค่ะ
เดิมเนี่ยเขาก็ไม่เคยออกจากบ้านไงพอเราพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาเสร็จเนี่ยเราก็จะจะต้องหาอาชีพให้เขาทำ
อืม
ทีนี้ก็ต้องอาชีพที่เขาสามารถทำได้อะจากเดิมเขาไม่ออกบ้านเลยนะตอนนี้ก็
ค่ะ อยากออกแล้วฉัน
เป็นพ่อเลี้ยงเขาสบาย
ตอน
โอ้ได้
สบายแล้ว
ตอนนี้
ตังค์ละ
ก็
ไม่กลับบ้านแล้ว
ไม่กลับว่านี่แหละครับตอนนี้เป็นเสาหลักของครอบครัวเลยครับ
เออ คือ โอ้เลิศแล้วต่อมา
อืม
ที่เห็น
ทำอะไรอีก
ไอศกรีมไม้เท้าจีปังอีอะครับ
อืม
การที่ผมไป ดูงานที่เกาหลีเนาะไปไปร่วมงานที่เกาหลี
อืม
ไปดูงานที่เกาหลีจ้ะ
ก็ ครับ
ต้องถามพี่ว่าเกาหลีเหนือหรือเกาหลีใต้
เกาหลีใต้สิครับเกาหลีเหนือ
อ๋อ
คุณคะ
จะได้กลับมาหรือเปล่าเนี่ย
เอาไม่แน่ใจฮะเขาเปิดประเทศแล้วไง
คุณคะ
ยิ่งปากเสียอย่างผมเนี่ยมันคงไม่ได้กลับมาแล้วแหละ
เออ
<laughs> แล้วเป็นไงบ้างพี่พอได้ไปได้สูตรไอศครีมจากเขา
เราเราไปเห็นเนี่ยก็ เห็นว่าไอ้มันน่าสนใจไงด้วยตัวของ product ไม่มีบ้านเราแล้วบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองร้อน
อืม ค่ะ
น่าจะขายดีก็ขายดีจริงๆครับขายดีเป็น
อืม
เหรอ
เทน้าเทท่าเลย
อ
อืม
ืม
ช่วงปีแรกเนี่ยโห
ปีแรกเทน้ำเทท่าปีต่อมาเทเทอะไรดี
อย่าง ใช่ปีต่อมามัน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 ก็โอเคนะแต่ว่ามันจะโลช่วงฤดูหนาวอย่างเงี้ยครับ
ก็ลำปางหนาว
ฤดูหนาว
อ๋อ
มากไง
ลำปางเงี้ย
ที่เขาบอกลำปางหนาวมากเนี่ย
เราเราไม่ไหว
เออ
ที่เขียนอยู่ในทุกเช้าอ่ะลำปางคู่แข่งเขา
เออ ทำไมคะ
โอ้
คู่แข่งลำปางหนาวมากจะได้ไม่มีใครกินไอติม
โอ
ลำปางห้นาวใช่ป่ะพี่
แต่ลำพัง
ไม่
ไม่ใช่
โจคะลำพังหนาวกว่าลำพังหนาวกว่า
ครับผม ครับผม
ใช่อันนี้ใช่เลยใช่เลยอยู่ลำปางนี่หนาวสุด
เอ้ ย <laughs> อันนี้คือพี่ไปได้สูตรไอศครีมเขามาได้ยังไงคะพี่
ๆคนที่เขามีแฟนเป็นชาวเกาหลีอย่างเงี้ยเขาก็ทำธุรกิจด้านนี้อยู่
อ๋อ พี่
ไม่แล้วมีชื่อเกาหลีไหมพี่
ครับ เอ่อชื่อเกาหลีไม่มี
พี่อ่ะ พี่ตั้งเลยตอนเนี้ย
พุงนำนมพุงนำนม
อ่า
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 เห็นไหมพุง
เห็นไหม
ได้ได้แล้วผมอ่ะ
นำนม อ่ายุงชุงจังอ่าอย่างเงี้ยนะ
น่าจะ เออ ได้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 
คุณคะแล้วคุณล่ะคะ
โจซุกกออ่าอะไรเงี้ยนะอ้าวพอไถถูไถไม่ได้
โอ้
โอเคโอเค
<laughs> นะตอน
มันก็ท้าทาย
อืม
นี้
ก็เลยเอ๊ะ ลูกน้องตอนนั้นครับเรามีลูกน้องอยู่อยู่กับเราอยู่
ค่ะ
เราก็ว่าเอ๊ะอยู่ๆเลิกไปก็คือ
แต่ไม่เป็นไรเข้าเนื้อหาเลยพี่ตอนนี้เรารายการครึ่งชั่วโมงไม่ทัน
แล้วก็ ลูกน้องไงลูกน้องอีกคนหนึ่งครับ
<laughs> พูดเล่น
ครับผมลูกน้องอีกเราเราลองมองหาอาชีพ อีกอาชีพหนึ่งที่สามารถรองรับได้ดีกว่า
อืม
เราก็เลยมาทำตรงจุดนี้ครับก็คือ เอ่อเครื่อง ซี เอ็น ซี
พี่คะแล้วตอนนี้ที่บริเวณตรงนี้นี่คือเราทำอะไรกันอยู่คะพี่
เออตอนนี้ผมทำงานแกะสลักครับแกะสลักไม้ครับ
โอ้
เมือง
เป็นรูปอะไรพี่
เดี๋ยวก่อนถ้าแกะสลักนี้ผมเดาได้เลยว่าผมต้องมีงานสนุกสนุกรอผมอยู่แน่นอนเลย
คุณคะ
ใช่ป่ะ
ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้า
ได้ได้ได้
ลองให้พี่นิมิต
กลับมาเดี๋ยว
ครับ
ลอง
เดี๋ยวไปหาทำอะไรสนุกสนุกกันก่อน
ใช่โจ
นะครับ
ได้ครับ
ต้องเรียนรู้อย่างอื่นมั่งนะนอกจากการเป็นพิธีกรเข้าใจป่ะ
เดี๋ยวมีงานให้ทำครับมีงานให้ทำ
โอเคเลย
เรียนรู้เยอะมากเลยพี่
ครับ ดีครับ
เทปที่แล้วมือเกือบขาดนะ
โอ
โอ้ยโม้เหอะ จากที่เพชรและโจได้คุยกับพี่นิมิตแล้วนะคะบอกได้เลยค่ะว่ารู้สึกถึงพลังคิดบวกชัดเจนมากๆเลยเพชรว่าคนเราเนี่ยถ้าทำอะไรที่มีความสุขนะคะก็มักจะแบ่งความสุขไปถึงคนรอบข้างได้เหมือนพี่นิมิตแน่นอนค่ะ
ก็ต้องมีเครื่องทุ่นแรงมั่งในงานทำแพะสลักของผมใช่
แพ้สลัก
ทักษะคืออะไรอ่ะ
ครับ
คลื่นความถี่มีอยู่ในธรรมชาติเป็นทรัพยากรของพวกเรา การส่งคลื่นความถี่จากเสาส่งสัญญาณมือถือ ที่กำกับดูแลให้มีคุณภาพและครอบคลุมทุกพื้นที่ ปลอดภัยตามเกณฑ์มาตรฐานสากล ทำให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศ ด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดและครอบคลุมที่สุดทุกการใช้งานกสทช.กำกับโปร่งใสใส่ใจผู้บริโภค
โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
ยู เอส โอ ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช
พี่พี่นิมิตคะแล้วพี่แบบมือใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะพี่แล้วพี่แบบแกะสลักได้ยังไงอะพี่
ครับที่ผมบอกอะผมไม่สามารถใช้มือได้ด้วยตัวเองไง
ใช่
ครับผมก็ต้องมีเครื่องทุ่นแรงมั่งในงานทำแพะสลักของผมใช่
แพะสลัก
แพะสับคืออะไรอ่ะ
ครับ
แกะนะแกะสลัก
ฮะ นะนะก็คือเป็นพี่น้องกันครับเรา
พี่นิมิต
เราแกะสลักไม่ได้เราต้องหาแพะ
คืออะไร
เครื่องมันเป็นยังไงพี่อย่างนี้เหรอ
เครื่องแบบนี้ครับแบบที่ข้างหลังเราไง
เรียกว่า ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเครื่อง ซี เอ็น ซี ครับเครื่อง
จ้ะ
ซี เอ็น ซี เนี่ยมันเป็นเครื่องจักรอุตสาหกรรมไง
อ่า
ก็คือเขาใช้แทนเป็นหุ่นยนต์เขาเรียก robot นั่นแหละครับ
อย่างนี้นะคะก็เหมือนกัน
อันเนี้ยเหมือนกันเลยแต่ว่าไอเนี้ยมันเป็นเครื่องใหญ่ไงมันก็ตามพื้นที่อย่าง
ครับ
ค่ะ
ชิ้นเนี้ยแกะแกะจากเครื่องเนี้ยครับก็คืองานชิ้นใหญ่ๆ
นี่
อ๋
นี่อย่างนี้
ครับงานชิ้น
อ
ยกไม่ได้นะหนักมาก
ใหญ่เราก็ต้องใช้เครื่องใหญ่ๆ
อ๋อ
ครับ
หนักมาก
คือเครื่องเล็กเนี่ยก็คือว่าใช้สำหรับงานชิ้นเล็กเฮ้ยแล้วอย่างไม้อย่างนี้พี่เอามายังไงอะ
แกะงานชิ้นเล็กๆไม้เนี่ยครับก็มีของชาวบ้านนี่แหละครับ
ลำปางนี่เยอะมากพี่ภาคเหนือเนี่ยเยอะ
ไม้หัวหัวไร่ปลายนาเมืองเหนือไง
ใช่ไหมพี่คะ
เมืองเหนือเมืองไม้
เยอะมาก
เออ
ก็ไม้ตอไม้อะไรพวกนี้ครับ
ไม้นี่มีหลายประเภทด้วย
พี่มีกี่เครื่องเนี่ยอย่างเครื่องเนี้ยเครื่องชื่ออะไรนะอีกที
ตอนนี้ เครื่องซีเอ็นซี
ซี เอ็นซี
ซี เอ็น ซี เขามีกี่เครื่องอะพี่
ครับ ตอนนี้ผมมีแปดเครื่องครับ
แปดเครื่องอุตตะ
ครับ
ก็คือมีหลายขนาดว่าอย่างนั้น
ครับหลาย
อ๋อ
ซี เอ็นซีเนี่ยไม่ใช่แค่แกะเฉพาะไม้นะพี่แกะโลหะก็ได้
ขนาดหลายฟังก์ชัน ใช่
ค่ะ
นะครับอลูก็ได้ใช่ไหมอลูมิเนียมได้หมด
ครับ ได้หมดครับ
อลู
ทุกอย่างได้หมดครับ
ก็คือ เปลี่ยนหัวเอา
ครับใช่
เปลี่ยนหัวเข็มเอา
ครับ
อืมอ๋อ
ไป
เราสั่งคอมพิวเตอร์เสร็จจบเนี้ยอย่างผมจะทำงานชิ้นหนึ่งเนี่ยผมก็เอารูปเนี่ยเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็เราก็สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำอะไรทำอะไรของตามนั้นแหละครับ
อืม
อ๋อ
ขนาดเท่านี้เท่านี้เท่านี้แกะออกมาเป็นอย่างนี้
โปรแกรมก็จะประมาณให้เราแล้วก็ออกออกมาให้
ค่ะ
ใช่
คุมเครื่อง
ไปเรียนรู้หรือเปล่าพี่หรือว่ามันมีวิธีมาอยู่แล้วพอเราซื้อเครื่องปุ๊บเขาก็จะมีเป็น manual มาบอกเราหรือว่ายังไงคะ
ไม่ไม่ครับไม่เราต้องศึกษาเอาเพราะมันมีหลายขั้นตอนอย่างที่ผมบอก
อ๋อแล้วเรา พี่ไปศึกษาที่ไหนอะ
ก็จากอาจารย์กูมั่งแล้วก็มีอาจารย์เทคนิคครับ
อาจารย์ Google นะ
อาจารย์เทคนิคเนี่ยมาดูเรื่องระบบระบบไฟอะครับ
Google
พี่พูดรู้แล้วทำไมภรรยาถึงได้สวยเนี่ย วาจานี่ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยอาจารย์ Google เนี่ย
ครับ
เออ Google
แต่ทั้งหมดเนี่ยผมสามารถประกอบเครื่องโดยอาศัยพวกลูกน้องแหละครับประกอบตามที่เราต้องการเราต้องการเครื่องทำงานแบบไหนเราก็ออกแบบของเราแล้วก็ให้
ค่ะ
อืม
ให้ให้เขา ประกอบให้ตามที่เราต้องการ
พี่เนื้อสักสัก
เฮ้ย
ได้ครับถ้าถ้าถ้าทนถ้าทนไหวนะไหว
เอ้ ย เหรอ มันจะ
เลเซอร์ดีกว่าเลเซอร์ดีกว่า
ขาดไหม
เครื่องเลเซอร์ดีกว่าเนี่ยเนี่ยเงี้ยเงี้ยเรื่องเครื่องเลเซอร์คุณโจลองดูเนี่ยครับเอาด้าม
อ่า
ขาดไหมมันจะขาดไหม
ทัพพีมา เนี่ยนี่เลเซอร์ ไม่ขาด
นี่
ไม่ขาดเหรอ
ยิงบนผิวเลยนี่ไงนี่ไงนี่เลเซอร์นี่
นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ๋อ
ไงอันนี้เลเซอร์ได้ออกโลโก้อะไรพวกนี้ไงครับ
แต่พี่ว่าถึงกับ มันจะบาดทะยักอะไรยังไงนะเออเราไปให้ช่างสัก
อันนี้ไม่เลยไม่เลยไม่เลย
พี่เราไปให้ช่างสักเถอะ
ครับ
นี่
เพชรถามไปอย่างนั้นขอโทษทีเพชรไม่น่าถามเลยเพชรไม่รู้ว่าพี่จะตอบว่าได้
พี่นิมิตครับแล้วพี่นิมิตได้ไอเดีย
ครับ
พวกเนี้ย มาจากไหน
รูปภาพอะเหรอ
คือบอกพี่นิมิตบอกแล้วไงว่าอยากจะหาทำมือหาอะไรเครื่องมือที่ทำแทนมือเราแต่จริงๆมันเยอะมากๆเลยพี่นึกออกมาทำไมต้องมาตกลงเป็นเครื่อง
เออ
ซี เอ็น ซี เพราะอะไรอ่ะ
เครื่อง ซี เอ็น ซี อ่ะมันสามารถทำได้หลายหลากหลาย
อ๋อ
ต่อยอดสูงสุดที่ผมฝันไว้ก็คือผมจะผลิต Wheelshare อุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการ
อืม
ครับ
อืม
โดยใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์
อ๋อ
ครับก็คือนั่นนั่นคือความฝันสูงสุดที่จะทำจะจะจะต้องไปให้ถึงครับ
ค่ะค่ะ
คาร์บอนไม่ใช่เป็นอะไรที่เหม็นๆเหรอ
ไม่ใช่
อ๋ออันนั้น
แล้วดำดำ
เออควันคาร์บอนคนละอันกัน
สีดำดำ ลูกค้าพี่เวลาที่พี่ทำออกมาแบบนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยคือพี่ผลิตไปเสนอลูกค้าก่อนหรือว่าพี่รอออเดอร์ลูกค้าสั่งมาแล้วพี่ถึงค่อยผลิต
ครับ ตอนนั้นเนาะเราอ่ะเอ่อ นับถือท่านรัชกาลที่เก้าเนาะรัชกาลรัชกาลที่เก้าครับ
ค่ะ
เรารักเทิดทูนท่านนะครับ
ค่ะ
ก็เลยจะเป็นงานชิ้นแรกเลยที่เราทำทำเลยฝึกแกะเลยแล้วก็หาหาไฟล์หารูปมาที่รูปที่เราประทับใจอ่ะได้รูปของพระองค์ท่านในการทรงงานแล้วก็มีพระเสโท
อ่า
หยดตรงปลาย
หยดลงมาจากปลายจมูก
ครับด้วยด้วยพระองค์กำลัง
อ๋อ
จะเช็ดพระเสโทอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดูพระองค์ทำงานหนักเพื่อประชาชนเงี้ยเราก็ซาบซึ้งในในภาพนี้มากก็เลยให้มาทำเป็นไฟล์ สาม ดี แล้วแกะฝึกแกะเลยครับฝึกแกะครั้งแรกเลยครับ
โอ้โหอันนี้จะ
จากนั้นก็เป็นปากต่อปากไง
ที่เนี่ยจังหวัดลำปางเนี่ยสิ่งที่หาได้เยอะมากเกลื่อนเลยก็คือไม้
ไม้ใช่
ครับ
เยอะจริงๆ
ครับ
เพราะว่า
แล้วก็เป็นไม้ที่ถูกกฎหมายนะ
อันนี้เป็นไม้ตอตามไร่หัวนาชาวบ้านครับ
ผมจะบอก เต็มไปหมดเลย
ทำไมอ่ะทำไมมีไม้เยอะอ่ะ
เนี่ยครับไม้ตออย่างเงี้ยครับ
ที่นี่เขาไม้เยอะภาคเหนือเนี่ยพิจิตรก็เยอะนะพี่นะพิจิตรก็เยอะ
ครับภาคเหนือครับ
ก็มีช้างไง
ไม้เยอะ ก็มีช้างด้วย
เออ
ครับ
เอ๊ะ
จังหวัดไหนมีช้างจังหวัดนั้นจะมีไม้เยอะเขาเอาไว้ลากไง
ใช่อันนี้ถูก
อ๋
เอ
ต้องถูกต้องเลย
อ
อเออ
ก็ครับ
ถูกจริงค่ะคุณผู้ชมคะเชื่อ
ถูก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 
เนาะ
เพชรเถอะเพชรเรียนมา
อันเนี้ย
เออ
คือแขกรับเชิญของเราท่านนี้เนี่ยนะคะขายจำหน่ายเนี่ยนะโดยการปากต่อปากซึ่งเพชรเคยบอกคุณผู้
อืม
ครับ
ชมแล้วว่าการประชาสัมพันธ์หรือเผยแพร่เนี่ยนะคะด้วยปากต่อปากเนี่ยนะมันเร็วมากเร็วกว่าสื่อโทรทัศน์เร็วกว่าสื่อ
ครับ
ดีที่สุด
วิทยุดีที่สุดแล้วแหละ
ดีที่สุดภาพที่สุด
ก็เลยทำให้งานของพี่นิมิตเนี่ยเป็นที่รู้จักกว้างขวางเราถึงต้องมาถ่ายในวันนี้
อืม
เออแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝีมือของพี่เขาเนี่ยพอมาติดต่อแล้วปุ๊บไม่ผิดหวังไง
ครับ
ใช่
รวมทั้งราคาเนี่ยก็ไม่ผิดหวังด้วยเพราะว่าเป็นราคามิตรภาพใช่ไหมคะพี่
อืม
ครับ
งานไม้ของพี่นิมิตเขามีความปราณีตดูดี แล้วก็เก็บงานได้เรียบร้อยจริง ๆ เลยครับ เหมาะกับการซื้อไปประดับบ้านหรือเป็นของฝากมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ก่อนกลับบ้านผมต้องได้อุดหนุนพี่เขาแน่นอนเลยครับ
พี่นิมิตเห็นว่าพี่นิมิตเนี่ยมีโครงการใหม่ๆอะไรที่อยากจะเล่าให้เราฟังบ้าง
อ๋ออันนี้ผม ภูมิใจนำเสนอเลยครับก็คืองานทำกล่องใส่อาหารจากใบไม้
ใบไม้
อืม
ครับใช่ใบไม้ทั่วไปนี่แหละประเภทไบโออ่ะ
กล่องใบไม้หรือกล่องไบโอ
ท่านรัฐมนตรี
เพราะว่าใบไม้โอนี่ผมไม่ค่อย
ใบไม้ไง
ใบ
เคย
ใบไม้ไง
ใบไม้ที่ทำมาเป็นไบโอ
อ๋
ใช่
เออ
อกล่องรักโลกว่างั้น
ใช่ ใช่ใช่ใช่ผมใช้เครื่อง
แต่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้แบบ
ซี เอ็น ซี ผมเนี่ยกัดกัดพิมพ์ไงพิมพ์แล้วก็ใช้ความร้อนอัดอัดประสานครับแล้วมันก็ขึ้นรูปกลุ่มคนพิการผมเนี่ยยังไม่มีกลุ่มที่อาชีพของตัวเองเลยตรงเนี้ยเป็นอาชีพส่วนตัวไงครับ
เออ อืม อืม
อยากจะเข้ากลุ่มกับเขาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ตาโตเลยเนาะ
ตาโตเลย
เออ
แต่
ชอบ
อันนี้อันนี้มันน่าสน
ผมอยากจะบอกว่า ก่อนที่จะชอบนะ
ครับ
พี่นิมิตผมได้ยินอะไรใหม่ๆเนี่ยผมนึกถึงช่วงหน้าเลย
ครับ
ผมมีอะไรใหม่ๆมาให้พี่ดูเหมือนกัน
เพชรก็รู้ทันโจทันทีเลยว่าหมายถึงอะไร
โอ้อยากรู้เลยครับอยากเลยเลย
อะไรพี่
ก็ช่วง DIY View ของเราไงคะคุณผู้ชมโจจะพูดนี้ใช่ไหมล่ะ
ถูกต้อง
งั้นเดี๋ยวเราไปพบกับช่วง DIY View ค่ะ
สาวๆแบบเราในวันหยุดก็อยากจะออกจากบ้านแบบไม่ร้อนแบบสบายๆใช่ไหมล่ะคะ ปัญหานี้สามารถแก้ง่ายๆด้วยยางมัดผม DIY View ค่ะ
คลื่นความถี่มีอยู่ในธรรมชาติเป็นทรัพยากรของพวกเรา การส่งคลื่นความถี่จากเสาส่งสัญญาณมือถือ ที่กำกับดูแลให้มีคุณภาพและครอบคลุมทุกพื้นที่ ปลอดภัยตามเกณฑ์มาตรฐานสากล ทำให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศ ด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดและครอบคลุมที่สุดทุกการใช้งานกสทช.กำกับโปร่งใสใส่ใจผู้บริโภค
โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
ยู เอส โอ ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
안녕하세요ค่ะทุกคน สาวๆแบบเราในวันหยุดก็อยากจะออกจากบ้านแบบไม่ร้อนแบบสบายๆใช่ไหมล่ะคะ ปัญหานี้สามารถแก้ง่ายๆด้วยยางมัดผม DIY View ค่ะ สำหรับขั้นตอนการทำยางมัดผม DIY นะคะ ไม่ยากเลยค่ะทุกคน เพียงแค่เราตัดผ้านะคะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้นำกาวร้อนนะคะ มาประกบผ้าทั้งสองข้างให้ติดกันนะคะ เมื่อประกบกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำผ้านะคะ มาล้อมรอบวัสดุที่เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ จะเป็นขวดโหล ขวดแยมหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ หลังจากครอบลงไปแล้วเนี่ยเราก็จะเอากาวร้อนนะคะ มาประกบผ้าให้ติดกันเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถนำอุปกรณ์ตกแต่งที่เราชื่นชอบเนี่ยมาตกแต่งตามสีสันหรือว่ารูปแบบที่เราต้องการได้เลยค่ะ ค่ะวิธีการทำยางมัดผม DIY นะคะ ขั้นตอนแรกหลังจากเราตัดผ้าเป็นแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะประกบผ้าทั้งสองด้านให้ติดกันค่ะ โดยการใช้กาวร้อนแบบนี้นะคะ ทากาวร้อนลงไปที่บนปลายผ้าฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เอานำผ้าอีกด้านหนึ่งมาประกบค่ะกดกดให้มันแนบกันนะคะ กดให้มันติดกัน ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นว่ามันเหลือเศษผ้าที่มันไม่เท่ากันนะคะ ให้ใช้กรรไกรตัดออกให้มันเสมอกันเลยค่ะ ให้เรานำวัสดุที่เป็นรูปทรงกลมนะคะ จะเป็นภาชนะอะไรก็ได้ค่ะ จะแก้ว จะขวดโหลอะไรก็ได้ค่ะ ให้นำมาไว้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรานำยางมัดผมนำมาครอบไว้บนผ้าอีกทีหนึ่งค่ะ ให้ได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราพับผ้าด้านบนนะคะ ลงมาด้านล่างค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มติดกาวกันแล้วนะคะ ให้เราใช้กาวร้อนเหมือนเดิมค่ะทากาวด้านล่าง นำขึ้นไปประกบกันค่ะโอเค หลังจากนั้นนะคะ เรามาดูกันค่ะ เราก็จะได้ออกมาประมาณนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ก็คือถ้าเกิดว่ามีเศษด้ายอยู่ข้างๆนะคะ ให้เราใช้กรรไกรตัดเศษด้ายที่เกินออกมาทิ้งค่ะ เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ จะมาตกแต่งกันค่ะ ด้วยลูกไม้นะคะ อันนี้น้ำมนต์เลือกมาเป็นลูกไม้สีดำให้มันตัดกับสีชมพูนะคะ เราก็จะติดลูกไม้กับยางมัดผมของเราเนี่ยด้วยกาวร้อนเหมือนเดิมค่ะ โดยที่เราก็จะทากาวร้อนลงไปตามขอบที่เราเอาผ้ามาติดกันเนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆติดไปเรื่อยๆแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะตัดปลายลูกไม้ที่เหลืออยู่ทิ้งนะคะ อ่า แล้วก็ดูความเรียบร้อยนะคะ ว่ายังมีเศษผ้าเหลือไหม ยังมีด้ายติดอยู่หรือเปล่า มีกาวติดอยู่หรือเปล่านะคะ ก็ให้ดึงออกซาลังเฮโย น่ารักไหมคะทุกคน ยางมัดผมสไตล์เกาหลีทำง่ายเลยนะคะ ลองทำตามกันดูนะคะ
เป็นไงพี่คิดว่าดูไอเดียแล้ว โอเคไหม
ผมว่างานงานแบบนี้มันก็ทำง่ายดีนะ
อ่
ฮะ
ก็คือ
า
คนพิการไม่ไม่รุนแรงเท่าไหร่อ่ะหรือว่าเนี่ยก็สามารถกลับปากกาอะไรพวกนี้ก็ทำงาน
ค่ะ
ทำได้ทำได้
ได้ใช้เวลาว่างช่วงเล็กๆน้อยๆก็ทำได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับใช่
ใช่
เนี่ย
ใช่
ใช่อืม
ครับ หรือว่าไม่งั้นก็คนในบ้านเนี่ยช่วยกันทำก็ได้เป็น
อยาก
อืม
เป็นเป็นในงานในครอบครัวอย่างเงี้ยครับก็น่าสนใจนะผมว่า
ครับ
ค่ะ
ก่อนจากกันพี่ผมชอบไอเดียพี่มากเลยอยากจะให้พี่แชร์ไอเดียความคิดหลักการใช้ชีวิตหลักการทำงานของพี่เนี่ยให้กับคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมครับทั้งคนพิการก็ดีคนไม่พิการก็ได้
ค่ะค่ะ
คนเราไม่ว่าพิการหรือว่าไม่พิการเนี่ยใจสำคัญที่สุด
อืม
ครับเพราะใจเราเนี่ยถ้าใจเราไม่สู้สักอย่างนะครับไม่ว่าร่างกายดีไม่ดียังไงเนี่ยก็ไม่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 สามารถทำอะไรได้ทั้งนั้น
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเราใจเราสู้เนี่ยไม่ว่าคุณพิการรุนแรงแค่ไหนแม้แต่ผมเนี่ยผมต้องมีผู้ช่วยอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนคุณเพชรใช่ไหม
ค่ะใช่
อืม
ครับเราต้องมีผู้ช่วยไม่งั้นเราอยู่ด้วยด้วยตัวเองไม่ได้แต่ถ้าเราใจเราไม่สู้เนี่ยก็คือเรียบร้อยอะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ทุกอย่างเป็นอุปสรรคไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับ
ผมขออนุญาตหยิบให้ฮึบ
โอ
นี
อัน้นี้เป็นชิ้นงานที่ผมภูมิใจนำเสนอเลยครับ
่ ขออนุญาตนะครับ
เป็นงานชิ้นครูชิ้นชิ้นชิ้นแรกที่ผมแกะแล้วก็แกะด้วยความเคารพนะครับเทิดทูนท่าน
ค่ะ ค่ะ เพชรจะเอาไว้ที่ออฟฟิศของเพชรเลยค่ะพี่
ต้องบูชาไว้ที่ออฟฟิศออฟฟิศเลยครับ
ชริง
ยินดีด้วยยินดีด้วยแต่
ครับยินดี
ค่ะ
แต่พี่เขาให้ของผมอีกชิ้นหนึ่งเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันแต่มีกรอบ
ครับ
ขอบคุณครับ
ทำไมจอจะต้องเอาชนะพี่ทุกเรื่อง
ครับ
พี่เขาบอกเองว่าผมซื้อน้ำหนักไฟบินมาลำปางเนี่ยผมซื้อยี่สิบโลเลยคนเดียว
เลย แต่พี่ซื้อสามสิบโลเผื่อตากล้อง
อ่าพี่แชร์กันน้ำหนักไม่พอเดี๋ยวเราไปทะเลาะกันข้างหลังดีกว่าปิดรายการก่อนนะ
ครับผม
วันนี้นะคะคุณ
ครับก็
ครับ
ผู้ชมค่ะต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเรามากๆนะคะพี่นิมิตของเราค่ะขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
ครับพี่นิมิตขอบคุณนะครับขอโทษนะครับขอเอามือจับไว้ก่อน
ครับขอบคุณเช่นกันครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับแล้วพบกับรายการ Wheelchair Work at Home ได้นะครับทุกวันพฤหัสเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะชมเราทางออนไลน์นะคะหรือว่าชมเราทางย้อนหลังนะคะก็สามารถที่จะ search คำว่า WheelShare ตามชื่อรายการของเรานะคะดูไปเลยนี่ YouTube Instagram นะคะหรือว่า Facebook นะคะก็สามารถที่จะดูเบื้องหน้าเบื้องหลังของเรานะคะหรือว่าดูเป็นภาพสนุกๆเบื้องหลังรายการของเราได้ค่ะวันนี้นะคะเราสามคนลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บสวัสัดีคร
บสวัสดีครับ
ับขอบคุณนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะพี่
พี่ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ